สวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสีชมพูที่เคารพรักครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมแบล็คฟอร์ดจุกลูนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมือง อะไรวะ <laughs> วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับผมนี่เลยก็วันนี้เรามาถ่าย MV ผมมาแสดง MV นั่นมาเป็นพระเอก MV ครับผมที่ค่ายเพลง TMG Record นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางค่ายเพลง TMG Record นะครับที่ให้โอกาสน้องบ่าวคนนี้นะครับที่ได้มาแสดง MV นะครับที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมสนุกก็นะครับพี่ๆเขาก็เตรียมถ่ายภาพนะครับก็เริ่มถ่าย MV นะครับพี่ๆเขากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูเลยนะครับผม สวัสดีพี่ชาย <laughs> ชื่ออะไรนะพี่
สวัสดีฮะกับผมอะไรโจ๊กนะไอ้เหี้ยจะลื่นอีกแล้ว
เอานั่นเฮ้ยเดี๋ยวจอบยิงมาเลือนพลัดตรงเนี้ย
พอดีผมเป็นคนหล่อลื่นนะฮะ
ไอ้เจ๊ เจ้าพ่อเมืองตรังนะครับผมนี่เลยครับ
วันนี้ได้เจอกับน้องแบ็คฟอร์ดฮะแคปชั่นเมื่อกี้อะไรนะขอชัดๆดังๆ
ตรังเมืองเด็ดคืนนี้พี่พาไปเที่ยวโรงแรมเพชรนะครับน้องเย้ จุกลูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องถามก่อนชื่อเพลงชื่อว่าอะไรเลยครับ
เพลงมีชื่อว่าแฟนบุญธรรมนะครับผมขอบคุณน้องแบงค์วงล็อกเอาฮะ
นี่ ครับ นู่นครับนักร้องอยู่ครับนี่
อ๋อ แบงค์วงล็อกเอง
มาดูเลยครับนี่
ไปดูนักร้อง
สวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรแล้วครับ
แบงค์ชื่อแบงค์
อ๋อชื่อแบงค์เหรอครับอ๋อ
ครับชื่อแบงค์
ผลงานเพลงชื่ออะไรแล้วเมื่อกี้
เพลงนี้ใช่ไหมครับที่มาเป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเพลงแฟนบุญธรรมครับ
ก็ฝากผลงานพี่ชายสุดที่รักผมด้วยนะครับก็หล่อมากเลยครับอยู่เหมือนเกาหลีเลยครับผมจีนีกี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
โดนใจจังจังมันมีมนต์ขลังพุทโธพุทธังมาทำให้วู เหมือนโดนป้ายยาเข้ามาลบลูมาคำมาจบแล้วเธอก็หาย ระวังให้ดีมาเล่นแบบนี้แล้วเธอจะรู้ว่าพี่เป็นใคร อย่าให้ถึงขั้นลงมือลงไม้แล้วเธอจะร้องไม่เป็นภาษา โดนใจจังจังมันมีมนต์ขลังพุทโธพุทธังมาทำให้วู เหมือนโดนป้ายยาเข้ามาลูบๆมาครำมาจูบแล้วเธอก็หาย ระวังให้ดีมาเล่นแบบนี้แล้วเธอจะรู้ว่าพี่เป็นใคร อย่าให้ถึงขั้นลงมือลงไม้แล้วเธอจะร้องไม่เป็นภาษา อย่าให้ถึงขั้นลงมือลงไม้ แล้วเธอจะร้องไม่เป็นภาษา